สวัสดีครับพ่อวันฉลอง บุราณ คุณพ่อเจ้าวาดวัดแม่พระถวายพระกุมารในพระวิหารบ้านห้วยเล็บมือ ในโอกาสปีเยาวชนนี้นะครับพ่อขอเป็นกำลังใจและก็เชิญชวนให้กับบรรดาเยาวชนทุกๆคนนะครับเป็นต้นในสังฆมณฑลอุดรธานีขอให้ทุกคนนั้นได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะเป็นพลังเป็นไฟที่มีพลังนะครับในการที่จะกระหายหาทำความดีเป็นต้นให้กับงานของพระศาสนาจักรของเราขอให้ทุกคนได้มีบทบาทที่สำคัญในการร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงกันในการที่จะตระหนักถึงบทบาทของตัวเองในการเป็นประจักษ์พยานของพระเยซูคริสต์เจ้า นะครับ